ตอนนี้เขาลงนามหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงกันแล้วนะครับแล้วภาพเก่าๆเนี่ยมันก็จะวนกลับมาครับคือหลังจากที่หยุดไปแล้วเนี่ยมันก็จะแอบมาวางทุ่นบึ้มวางทุ่นบึ้มปุ๊บทหารเราเดินไปเหยียบพอเดินไปเหยียบผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็จะบอกว่าอย่าให้มีขาที่เก้าอย่าให้มีขาที่สิบอย่าให้มีขาที่สิบเอ็ดต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเหตุการณ์การปะทะก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและถ้าสถานการณ์มันจะเป็นเช่นนี้นะผมแนะนำให้ยกให้มันไปเลยหยุดเลยพอเลยเปลืองตังค์เพราะว่าเราอัดมันไม่เต็มที่ผมคิดว่ากองทัพของเรามีศักยภาพมากพอที่จะอัดมันได้รุนแรงกว่านี้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราอ้างสัดส่วนอ้างไม่ได้สัดส่วนแต่จริงๆแล้วผมมองว่าคุณจับผิดหลักคุณดันไปนำเรื่องเขตแดนไปชูบนเวทีโลกใครก็จะมาเข้าข้างเราเราเป็นประเทศใหญ่กว่าเราต้องจับเรื่องสแกมเมอร์บอกไปเลยว่าเราเข้าไปทำลายแก๊งสแกมเมอร์ที่มันเป็นภัยคุกคามกับคนทั่วโลกคนทั่วโลกรอกระทืบกัมพูชาอยู่เรื่องสแกมเมอร์แต่เราดันไปชูเรื่องเขตแดนขึ้นไปบนเวทีโลกกูงงชิบหายอย่างนี้ใครเขาจะมายืนข้างมึงกูถามรัฐบาลหาความชอบธรรมให้กับกองทัพไปทำลายเป้าหมายได้อย่างไม่เต็มที่กองทัพเนี่ยรู้ทั้งรู้นะว่าตึกนั้นตึกนี้คือตึกสแกมเมอร์และกองทัพก็รู้อีกด้วยว่าตึกสแกมเมอร์เนี่ยพวกสแกมเมอร์เหล่านี้แหละคือหัวใจหลักของเซนแต่กองทัพไม่มีความชอบธรรมที่จะไปโจมตีตึกเหล่านั้นเพราะว่ารัฐบาลไม่ชูเรื่องนี้ไปบนเวทีโลกกูถามจริงๆนะพวกรัฐบาลหรือว่าพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยนะกูมองดูแล้วมึงเหมือนแบบพยายามปิดบังซ่อนเร้นอำพรางพวกแก๊งสแกมเมอร์พวกตึกสแกมเมอร์เอาไว้อะมึงมีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกมันจริงๆใช่ไหมวะถ้ามึงมีจริงๆนะมึงหยุดเลยมึงออกจากการเมืองซะ
จริงๆไม่เอาไม่ออก
ไอ้ตำแหน่งที่มึงตะเกียกตะกายขึ้นไปอยู่ที่สูงบางคนเนี่ยสูงกว่ากฎหมายอีกนะหยุดซะและอย่าไปบอกว่าตัวเองเนี่ยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กูจะอ้วกปากบอกว่าจงรักภักดีแต่ทำตัวหน้าหนังทุกวัน
ทำไมอ่ะ
ตามนั้นนะ